นี่นะครับผม ลูกค้านะครับผม ก็สนใจอยากจะเทิร์นรถเกี่ยวนะครับ ให้ภูผามาหาที่บ้านนะครับ วันนี้มาเปิดคลิปอยู่ที่บ้านลูกค้าเลยนะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะเทิร์นได้ไหมยังติดงวดอยู่อีกแล้วนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมช่วงนี้จัดให้นะครับผมเซลล์ภูผา ติดงวดอยู่ก็เทิร์นกันได้นะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าลองดูเครื่องยนต์ ว่ายังใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเช็คประวัติคร่าวๆนะครับ ลูกค้าเป็นลูกค้าจ่ายงวดดีเลยนะครับผมเกรด A นะครับผม นี่นะครับ แท็กก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับแท็ก
และแล้วนะครับผมราคาก็ได้กันกับลูกค้านะครับ ก็ เซ็นสัญญาจองด้วยกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
นี่นะครับ ลูกค้าก็ตกลงเทิร์นนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปลอกลายรถกันนะครับ นี่นะครับก็ ก่อนจะเทิร์นราคาได้กันเนี่ยครับก็จะได้มาเช็ครถแบบนี้นะครับผมภูผาก็เช็ครถ นะครับผมรอบคันทั้งคันนะครับผมว่าเครื่องเป็นยังไงใช้งานได้ปกติหรือเปล่า นะครับ หมายเลข รถนะครับผมหมายเลขเครื่อง นี่นะครับเราก็ต้องเปิดนะครับผมตัว นะครับ ตัวถังนี้นะครับผมตัวถังอุ้มข้าว นะครับแล้วก็หมายเลขเครื่องก็เปิดมาก็จะเห็นแบบนี้เลยนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับหมายเลขเครื่องเดี๋ยวดูด้วยกัน นะครับผม นี่ <laughs> ส่วนหมายเลขรถนะครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับผมเราเช็คเครื่องดูนะครับหมายเลขรถอยู่นี้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้ นะครับผมเห็นไหมครับนี่ นะครับเดี๋ยวภูผาก็จะดำเนินการลอกลายให้นะครับ นะครับผมและแล้วนะผมเราก็สั่งรถมาให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ DC 108X นะครับผม ตัวนี้ก็โอ้โหสุดยอดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันสักหน่อยนะครับ พูดง่ายว่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นแท็กนะครับ รูเลอร์นะครับผมก็ดูใหญ่มากนะครับผมดูทนทานมากเลยนะครับนี่ก็ตัวด้านหลังนี่นะครับ ก็สวยงามเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับเป็นแบบใหม่ขึ้นนะครับ นี่ ก็ระบบเนี่ยเป็นระบบแหมแทบจะพูดง่ายว่าออโต้เลยก็ว่าได้ นะครับผมสำหรับตัว DC 108 นี้นะครับก็รองรับน้ำมัน B20 นะครับผมที่เห็นไหมครับผม รักษาสมดุลด้วย รถออโต้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับผมตัวนี้ก็เปลี่ยนไปนะครับเป็นสีส้มหมดเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่สวยงามนะครับ ลูกค้าภูผาก็จองให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เอาตัว 70 นะครับผมมาเทิร์นกับภูผานะครับ แล้วก็ดูเนี่ยครับผมตัวปากเนี่ย ต่างกันกับตัว 70 เยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ <laughs> เกือบ2รอบนะครับผม ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้น่าจะ2 เมตร 30ได้นะครับผม นี่สำหรับคุณวิชัยนะครับ นี่ภูผาก็จองรถให้แล้วนะครับ ก็จะเอารถ ไปแลกกับลูกค้าแล้วก็เอารถ 70 มาปิดงวดนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านลูกค้ากันนะครับ
และแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผมวันที่เราจัดส่งมอบรถแรกรถกับลูกค้านะครับผมลูกค้าก็ นะครับมากันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับผมสู่ขวัญรับมอบรถนะฮะตัวนี้ด้วยกันนะครับ ก็ทั้งหมู่บ้านนะครับ มาจ้างลูกค้าหมดเลยนะครับ ปีหนึ่งก็ทำนาปีนาปัง นะครับ ปีหนึ่งก็ได้เกี่ยว2รอบนะครับผม ก็ขอให้ลูกค้านะครับผมเกี่ยวเงินเกี่ยวทองนะครับผมให้ได้เยอะๆนะครับผมปีนี้ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ นี่ลูกค้าก็ลองเทสรถเกี่ยวดูนะครับ ลูกค้าก็มีพื้นฐานอยู่แล้วครับผมการส่งมอบก็สบายๆมาก <laughs> ใครสนใจนะผมติดต่อภูผาได้นะครับใครอยากจะเชิญรถแบบนี้ ติดต่อภูผาได้ที่เบอร์ 061-0180354 ถ้าว่าถูกใจฝากพ่อแม่พี่น้องนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ